เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ ซี บี ที วันแรกนะครับ สนุกกันหรือเปล่า ใครที่ชอบนะครับ หรือไม่ชอบยังไงเนี่ย ก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับเทคนิคมือใหม่ที่ต้องรู้ในช่วงต้นเกม เช่น ฟาร์มยังไงให้เลเวลขึ้นไว ตัวละครและผู้ช่วย เดิน quest แบบไหนดีที่สุด quest หลัก quest รอง ไอเทมประจำวันที่ควรซื้อ กาชาควรเปิดตู้ไหน ทำยังไงให้ mana deck ได้เยอะ เทคนิคการอัพ skill และเทคนิคอื่นๆ ยิบย่อยนั่นเอง ถ้าดูคลิปนี้จบนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะบริหารและจัดการการเล่นได้ดีมากขึ้นนะครับ ในวันเปิดจริงแน่นอน เพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า ไป และใครที่สนใจเติมเกม Tree of Savior Mobile Extreme นะครับ ทางเราเนี่ยมีสปอนเซอร์นะครับ ก็คือร้านเติมเกม TGS TERMGAMESHOP รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอนนะครับ ทางร้านเนี่ยจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูกนะ ลองสอบถามทางร้านดูนะครับว่าช่วง ซี บี ที เนี่ยเติมได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วง โอ บี ที นะครับ แต่แน่ๆเลยเนี่ยคือทางร้านเนี่ยสามารถเติมเกมมือถืออื่นๆได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเกมอื่นเนี่ยก็สามารถสอบถามทางร้านได้ มี สาม ช่องทางด้วยกันก็คือเพจ LINE เว็บไซต์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เรามาเริ่มที่สูตรลับนะครับในการฟาร์ม อี พี ให้ไวนะครับ ถ้าทำตามสูตรนี้เนี่ยวันแรกก็สามารถเลเวลห้าสิบได้นะครับ โดยสูตรนี้เนี่ยคุณขิงหรือว่าช่องกินเจอร์เนี่ยเขาแปะไว้นะครับ ผมก็เลยนำข้อมูลเนี่ยมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยทำไม่ทัน เพราะว่าตอนที่จะเข้าเว็บมันเน่านะ เน่าแล้วก็ค้างนะครับ ก็เลยเออช่างแม่งแล้วกันผมก็เลยเวลแบบธรรมดาไปนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังข้อสรุปทีละข้อกันก่อนนะครับ ว่าจะต้องเริ่มจากตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ Tree of Savior M Extreme นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ แล้วก็ตรงปักหมุดจะได้หาง่ายๆนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็ทำการล็อกอินก่อนมุมขวานะ เออเป็น Gmail เป็นอะไรก็ว่าไปล็อกอินก่อนนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนแรกเนี่ย ให้เพื่อนๆมาตรงคำว่ารางวัลเห็นไหมอ่ะกดเข้าไปนะครับ มันจะมีกิจกรรมนี่เลย ซี บี ที Seed Point นะครับ อ่า สิบเก้า กุมภาพันธ์กับ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ มากดรับตรงนี้ก่อน อ่ะ กดรับของรางวัล แล้วก็ อ่ะ เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนเซิร์ฟเน่ามันเลือกไม่ได้เลย <coughs> มันไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้คนน่าจะน้อย อ่ะ พอกดรับรางวัลไป เราจะได้ Seed Point สองร้อยห้าสิบ เค นะครับ อันนี้รับได้ไหม เดี๋ยวลองรับดู อ่ะโอเค รับได้ทั้งสองเลยไหม โอเค รับได้ทั้งสองเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการรับซีดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ ห้าแสนนะ อ่า ข้างบนเนี่ยมันน่าจะบั๊กนะครับ ผมลองซื้อของแล้ว มันได้นะ ทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ Blank Shop นะครับ อ่ะ กดเข้าไป อ่ะ ตรงหน้านี้อาจจะต้องรอสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าหน้าเว็บค่อนข้างรวนนะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องซื้อมีอะไรบ้างเกี่ยว อี พี นะครับ อย่างแรกก็คือเหรียญผู้ช่วย อันนี้มันจะคูณ อี พี ของผู้ช่วย ก็ซื้อมาเลยนะครับ อ่ะ กดซื้อเลยนะ อ่ะ เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เลือกตัวละคร ยืนยันการซื้อ อ่ะ เมื่อซื้อสำเร็จมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ พอซื้อเหรียญผู้ช่วยเสร็จ เลื่อนลงมาครับ นี่ เหรียญสีแดง อันเนี้ยเราซื้อเลยเพราะว่าคูณ อี พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ อันนี้คือของตัวละครนะ อ่า ใช้ พันสี่ร้อย นะครับ ก็กดซื้อเลย อ่ะ เลือกเซิร์ฟเวอร์กับตัวละครนะครับ กดยืนยันการซื้อ ยืนยัน อ่า นี่ซื้อเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาซื้อไอเทมต่างๆได้พวกตั๋วกาชาเอยนะครับ แฟชั่นแฟชั่น อ่า มันเป็นแต้มแบบแต้มฟรีในช่วง ซี วี ที อ่ะ อ่า เขาอยากให้เราได้ เอ่อ ทดลองใช้ของกันนะครับ ก็ลองมาซื้อดู ทีนี้เริ่มลงมาครับ ก็จะมีอีกนะ นี่ สมุด อี พี นะครับ อันนี้ก็ซื้อเลยนะ ซึ่งในสมุดนี้เนี่ยมันดีมากนะครับ มันจะได้ อี พี คูณสองนะครับ จากการทำ quest ทีนี้สิ่งที่เรา เอ่อ ซื้อมานะครับ จากหน้าเว็บเนี่ยก็พร้อมแล้ว จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สมุด อี พี นะ เดิมทีเนี่ย อ่า มันจะมีสมุด อี พี แบบเนี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มักจะได้จาก quest อยู่แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีเนี้ยมาที่ shop นะครับ จากนั้นมาที่ Grow อ่า แล้วก็มาที่หัวข้อที่สามครับ อ่ะ มันจะมีสมุด อี พี นะครับ ที่เราสามารถใช้ทองซื้อได้นะครับ ทีนี้ตั้งใจฟังให้ดีว่าเราควรซื้อเล่มไหนนะครับ อ่า ถ้าดูเผินๆเนี่ย เล่มล่างมันจะคุ้มกว่าใช่ไหม เพราะว่ามันได้ เอ่อ คูณเจ็ดนะครับ ก็คือมันถูกกว่า แต่จริงๆอ่ะ เราอย่าลืมว่าเรา ซี วี ที แค่ห้าวันครับ ฉะนั้นเราจะได้ใช้แค่ห้าเล่ม อ่า ได้ใช้แค่ห้าเล่มนะ หมายความว่าอันบนเนี่ย ถ้าเราเอาเก้าเนี่ย คูณห้าเนี่ย มันจะอยู่ที่ สี่สิบห้า เหรียญทอง อ่า เอาจริงๆอ่ะ คือซื้ออันบนน่ะ วันละเล่มคุ้มกว่า เพราะว่าเล่มนึงเนี่ย มันอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนเปิดจริงอ่ะ อันล่างมันคุ้มกว่า โอเคไหม อันนี้ไม่งงเนาะ ก็เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆแล้วกัน อ่ะ สำหรับคนที่ต้องการประหยัดนะครับ จริงๆมันก็ประหยัดอยู่แค่สี่ทองอ่ะ เออ ก็แล้วแต่นะ จะซื้อล่างก็ได้ แต่ผมซื้อบนแล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปสำคัญมาก กดมาที่กระเป๋านะครับ จากนั้นก็เลือกมาที่หัวข้อยานะครับ อ่ะ ทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องใช้นะครับ อ่ะ ก็มีเล่มนี้ อ่ะ ใช้ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเล่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เล่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะผมใช้ไปแล้วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ใช้ไปแล้ว ผมก็ เหลือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กดใช้ไปนะครับ คือใช้แม่งทุกเล่มอ่ะ เอาไว้ง่ายดีกว่า ทีนี้ก็เลื่อนมาทางด้านขวาครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะ เลื่อนลงมา อ่า ก็จะมีเหรียญที่เราต้องกินใช่ไหม อ่า เหรียญแดงกดใช้ไปนะครับ อ่า เหรียญผู้ช่วยก็กดใช้ไป อ่ะ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ให้กดยาสีฟ้า ขวดนี้นะ เนี่ย กดไปนะครับ พอเรากดยาฟ้าเสร็จเนี่ย เราจะได้รับเพิ่ม เอ ที เค บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราปิด monster ได้ไวขึ้นด้วยนะครับ และท้ายสุดนะครับ ก็มาที่กิล แล้วก็มาที่ guild shop ครับ นี่ มันก็จะมีอีกนะ นี่เป็นของกิลนะครับ ใช้แต้มกิลซื้อได้ เมื่อกำจัด monster จะเพิ่มปริมาณ อี พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน สามสิบ นาที ก็กดซื้อมานะครับ ทีนี้เรามาเช็ค buff ทั้งหมดนะ อ่า ข้อที่สองนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เจ็ด buff ด้วยกันนะครับ buff guild มันน่าจะไม่ขึ้นตรงนี้ มันน่าจะไปขึ้นตรงนั้นแทนนะครับ ทีเนี้ยสุดท้ายเลยก็คือเดิน quest หลักอย่างเดียว quest รองไม่ต้อง เดิน quest อย่างเดียว แป๊บเดียวนั่นแหละ วันแรก ห้าสิบ แน่นอนนะครับ ใช้วันที่สอง วันที่สาม ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเทคนิคการเก็บเลเวลไวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณขิงกินเจอร์ด้วยนะครับ ที่เอาข้อมูลตรงนี้มาแปะให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับ หรือว่าโฟกัสในช่วงแรกเกี่ยวกับ map หรือว่าแผนที่นะครับ อ่า ให้เพื่อนๆกดที่ map ครับ แต่ละ map เนี่ยมันจะมีรูปปั้นอย่างเงี้ย เหมือนเทพธิดามีปีกนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยมันคือเสา buff นะ เมื่อเราเดินมาจะเจอหน้าตาแบบนี้ อ่า เป็นเสา buff นะครับ ก็กดคุยไปนะครับ ซึ่ง buff อ่า จากเสาเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายบนที่เป็นรูปแว่น กดเข้าไป เห็นไหม สำหรับ buff เสาเนี่ยก็จะมีฟื้นฟู เอช พี ทุกหนึ่งวินาทีนะครับ แล้วก็ไม่ติด อ่า knockback นะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า เราสามารถดู buff อื่นได้ด้วย เนี่ย จาก buff อ่า เกี่ยวกับ passive อ่า ของอาชีพก็มี นี่ item buff เนี่ย อย่างพวก อี พี ที่เรากินไปเนี่ย เราก็ดูตรงนี้ได้ว่ามันเหลือกี่ชั่วโมงนะครับ เนี่ย มันแยกกันเลยนะ เห็นไหม เนี่ย team buff ก็มี guild buff ก็มีนะครับ มันแยกกันหมดเลย สามารถดู buff ตรงนี้ได้นะครับ อีกหนึ่งจุดที่ต้องรู้ก็คือมันมี boss map ด้วย หรือว่า field boss ถ้าเกิดมัน ใกล้ๆมันจะโชว์นี่ฮะ เนี่ยด้านขวาจางๆ เห็นไหม เนี่ย อย่างบอสแบบนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวสตองนะครับ สตองอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกช่างมัน แต่เป็นตัวพืชนะ อ่า เป็นธาตุพืช เอ่อ นี่แล้วก็จะได้ของนี่ครับ เป็นกล่องคิวบิส ซึ่งมันมีการ์ดบอสด้วย แล้วก็ได้ตั๋วกาชาด้วยนะ อันนี้ถือว่า อย่าพลาดเลย เนี่ย อีกชั่วโมง ยี่สิบ มันก็จะเกิดนะครับ หรือกดดูแผนที่นั้นๆก็ได้ อ่า มาที่หัวข้อขวาเนี่ย field boss เนี่ย อ่า เนี่ยดูนี้ก็ได้นะครับ จริงๆใน map เนี่ยมันมีให้เก็บพวกทรัพยากรด้วยนะ อ่า เก็บทรัพยากรสามารถเก็บได้ อ่า อย่างเช่น เนี่ยที่เป็นรูปใบไม้ใน map เห็นไหมนี่ต้องดูนี้ อ่า มันก็จะเป็นแร่นะครับ อ่า เบื้องต้นก็ยังไม่ค่อยอยากให้โฟกัสนะ ทำทีหลังก็ได้แต่ว่า ถ้าผ่านแล้วอยากเก็บก็เก็บได้ครับ อ่า ถ้าผ่านอยากเก็บอยากเก็บได้นะ ก็จะมี อ่า กล่องตาม map ด้วยนะครับ อันนี้ต้องเดินหาเอานะ อันนี้ต้องเดินหาเอาใน map ก็ดูไม่ยากหรอกนะครับ ทีนี้กลับมาในส่วนของ shop หรือว่าร้านค้านะครับ อ่า ผมจะพูดถึงสิ่งที่เราควรซื้อก็จะแบ่งเป็นสายฟรี แล้วก็สายเติมก่อนนะครับ อ่า สายฟรีก็มาที่ Silver เหมือนเดิม สิ่งที่เราต้องซื้อนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือ อี พี Book เนี่ยต้องซื้อนะครับ อย่างที่สองก็คือตัวของ อ่า character เวลา level up เนี่ยก็จะได้ส่วนของยา อ่า แล้วก็หินตีบวกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงกล่อง skill ด้วย อ่ะ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ต้องซื้อนะ ส่วนยาเนี่ยผมมองว่ายังไม่ต้องก็ได้นะครับ ในช่วงแรกมันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ อีกอันนึงที่ผมมองว่าต้องซื้อแต่ว่ายังไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ เพราะว่าราคามันสูงนะ ก็คือใบ quest คำขอพื้นที่นะครับ คำขอพื้นที่มันก็จะเป็น quest ที่ต้องใช้ใบนี้ด้วยนะครับ แต่ช่วงแรกอย่าเพิ่งรีบซื้อนะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงอยู่ เอาเป็นว่าซื้อแบบพอใช้แล้วกันนะครับ มาก็คือหัวข้อ ที พี สายเติม อ่า สายเติมเนี่ย เติมมาเป็นเหรียญ T เนี่ย ควรซื้ออะไรนะครับ อย่างแรกเลยก็คือนี่เลยเหรียญอาหารรับจ้างครับ อ่า มันคือเหรียญที่ใช้ฟื้นฟู stamina ของทหารรับจ้างนะครับ อ่า มันอยู่ที่ เจ็ด วันเลยนะ อันนี้คือดีมากๆ อ่า สำหรับสายเติมนะครับ อันนี้ควรต้องมีเลย ส่วนเหรียญที่สองนะครับ นี่เลย คือเหรียญ อี พี นั่นเองนะครับ จะทำให้เพิ่มค่า อี พี เนี่ย หรือว่าการฟาร์มเนี่ย ดีขึ้นนะครับ ก็คือเก็บเวลได้ไวนะ แล้วก็เหรียญนี้เนี่ย มันเอฟเฟกต์เนี่ยมันอยู่ถึง สามสิบ วันเลยนะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ส่วนเหรียญที่เหลือเนี่ย ผมมองว่าอันที่ควรซื้อจะเป็นอันนี้ครับ ก็คือเหรียญนี้เนี่ย เราจะได้รับธัญพืช และก็ผัก และก็เนื้อสัตว์ อย่างละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นต่อวัน เป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ ถัดมาสายเติม ผมแนะนำว่าให้มาที่หัวข้อ Pass นะครับ แต่ว่านี้ราคาแพงนิดนึงนะ สองร้อยยี่สิบ นะครับ มันก็จะได้เป็นพวก skill นั่นแหละ แล้วก็พวกของตีบวก แต่ว่าหลักๆอ่ะ เราเอา skill ครับ เนี่ย เราจะไปได้เร็วกว่าสายฟรี ก็คือเรื่องการอัพ skill แต่ว่าสายฟรีอ่ะ ถ้าได้เรื่อย skill มันก็ตามทันนะครับ แต่แค่สายเติมมันไปเร็วกว่า อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ หลายคนที่เจอปัญหาในช่วงแรกนะครับ หรือแม้กระทั่งช่วงกลางเกมปลายเกม รู้สึกว่า เอ้ย เกมนี้เนี่ย มันมียาเด้ง mana ไหม ทำไม mana มันถึงเด้งไม่ทัน และมีวิธีอะไรบ้างที่จะช่วยในส่วนของการเด้ง mana หรือว่าค่า เอช พี ให้มันดีขึ้น หรือเพิ่ม max ค่า เอช พี ให้สูงขึ้นนะครับ ก็มาดูเทคนิคนี้กัน อ่ะ คำถามแรกเลยนะครับ มันมียาที่เพิ่มค่า เอช พี ไหม มีครับ มันคือขวดนี้ อ่ะ กดดูที่กระเป๋านะครับ จริงๆมันแจกมาให้ขวดเดียวนะ ตอนนี้ นี่ครับ น้ำยานี้เนี่ย เมื่อใช้แล้วเนี่ย มันจะฟื้นค่า เอช พี แบบต่อเนื่อง อ่ะ นาน สิบ วินาที มันก็ช่วยบูตให้ขึ้นไวขึ้นนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะทันเวลานะ เพราะมันต้องมีส่วนอื่นที่เราต้องเพิ่มค่า เอช พี อีกนะครับ แต่ว่านี่คือจุดหนึ่ง แต่ว่ายานี้เนี่ย เท่าที่ผมหาดูเนี่ย สายฟรีซื้อไม่ได้ ต้องเป็นสายเติม มาที่หัวข้อ shop นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็มาที่หัวข้อ ที พี อ่ะ แล้วก็เลือก Common ครับ เลือกทางขวามือ นี่ มันตกขวดละเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบ ที ใช่ไหม ไม่สิ มันน่าจะซื้อได้ทีละร้อยขวด อ่า ต่อ เจ็ดสิบ นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็จำนวนซื้อต่อสัปดาห์เนี่ยคือ สาม ครั้ง ก็แสดงว่าได้ สามร้อย ขวดนะครับ อันนี้คือสายเติมซื้อได้ ทีนี้ อ่า ถ้าเกิดเราไม่พูดถึงเรื่องยาแล้ว เราจะทำยังไงให้ค่า เอช พี มันเด้งไวขึ้นหรือว่าเพิ่ม Max เอช พี ได้บ้าง อ่ะ จุดแรกก่อนก็คือพูด มาที่หัวข้อของพูดนะครับ นี่ตรงนี้ จริงๆ เอ่อ พูดเริ่มต้นเนี่ยมันก็ใช้ได้นะ ในอย่างตัวแรกที่แจกมาเนี่ย เห็นไหม ตัวเนี้ยมันก็จะได้ส่วนของ เอช พี Recovery หรือว่าเด้ง เอช พี บวกหนึ่ง อ่ะ แล้วมีตัวไหนอีก อ่า อย่างตัวนี้ เนี่ยก็มีเห็นไหม Recovery บวกหนึ่ง หรือว่าเด้งมานา อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็มี อ่า แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ถ้าเป็นระดับ ยู อาร์ มันก็จะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเปิดได้ อ่ะ ตัวอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหม เอช พี Recovery บวกสิบ อ่ะ ต่างกันนะ นี่ แล้วมันไม่ได้มีตัวเดียวนะ เห็นไหม เนี่ยมันมีสองตัวขึ้นไปด้วยเห็นไหม ตัวนี้ก็เด้งสิบเหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวที่สามนะ เนี่ยก็บวกอีกสิบนะครับ ทีนี้ นอกจากพูดเนี่ย ยังมีส่วนไหนอีกนะครับ มาที่กระเป๋าก่อน และเลือกหัวข้อการ์ด อ่ะ จริงๆเนี่ยเราสามารถสวมใส่การ์ดของบอสได้ มันจะมีการ์ดบอสที่ เอ่อ เพิ่มในส่วนของ เอช พี หรือว่าเด้ง เอช พี ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถใส่การ์ดได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูก่อน ก็มาที่หัวข้อการ์ด สมมติว่าเรามีการ์ดหนึ่งใบ กดลงทะเบียนก่อนนะครับ อย่างนี้ ลงทะเบียนไป ถ้าลงทะเบียนแล้วจะขายไม่ได้นะ ไม่สามารถขายตลาดได้ จากนั้นไปที่การ์ด อ่ะเนี่ยเราสามารถใส่การ์ดได้แล้วนะครับ แต่ว่าการ์ดนี้ไม่ใช่เด้ง เอช พี นะ แค่ทำให้ดูเฉยๆ ก็กดใส่ไป ทีนี้การ์ดที่มันเด้ง เอช พี อยู่ที่ไหน อ่ะ ก็มาที่หัวข้อ dungeon ด้านล่างนะครับ จากนั้น อ่า มาที่ดันแรกเลย Memory Stone นะครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาลง dungeon นะครับ แต่เงื่อนไขคือต้องใช้กุญแจด้วยนะครับ นี่กุญแจนะ กดที่กุญแจก่อน มันจะมีการ์ดบอสแบบนี้ อ่า หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อ่ะ อย่างตัวที่สองที่เป็นผีเนี่ย ก็จะมีการ์ด เห็นไหม การ์ดนี้เนี่ยจะบวก Max เอช พี นะครับ ส สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือค่า เอช พี เราเยอะขึ้น อ่า เห็นไหม มีตัวที่บวก Max เอช พี แล้วเห็นปะ อย่างตัวที่มันดีกว่านั้นเนี่ย ก็คือเริ่มมาด้านล่างเลยนะครับ ในช่วงปลายเกมนะ เกือบจะ แปดสิบ เลยอะ เนี่ย มันก็จะมีการที่สูงกว่าเห็นไหม บวกค่า Max เอช พี โดยการ์ดพวกนี้เนี่ย มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ โดยใช้การ์ดซ้ำ ถ้าการ์ดซ้ำเนี่ย โอกาสที่มันจะติดง่ายอ่ะ มันก็สูงขึ้นนะครับ มันก็จะเพิ่ม Max เอช พี ไปเรื่อยๆ โดยการใช้การ์ดซ้ำในการอัพ แต่ใช้การ์ดอื่นอัพไม่ได้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการติดมันน้อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นดันข้างล่างนะครับ ก็คือคอนเวนต์นะครับ อ่ะ เลือกมา แต่ว่าอันนี้มันจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งคือมันต้องลงตามวันนะครับ เนี่ยลงตามวัน มันจะมีแค่วันอาทิตย์น่ะที่เราสามารถเลือกลงได้นะครับ ซึ่ง dungeon นี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับแต้ม skill ด้วยนะครับ อ่า ยิ่งระดับสูงเนี่ยเราจะยิ่งเห็นนี่พวกเม็ด skill ที่แตกต่างกัน ในช่วงแรกเนี่ยเราจะเห็นเม็ด skill นะฮะที่เป็นเม็ดถั่วแบบนี้ อ่า ช่วง rank หนึ่ง rank สองอ่ะจะใช้แค่เม็ดถั่ว แต่พอ rank สามเนี่ยมันก็จะเริ่มใช้อ่าลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมก้อนไม่เหมือนกันเนี่ยแต่รอยไม่เหมือนกัน อันนี้อธิบายไปคร่าวๆก่อนเดี๋ยวจะงงนะครับ ทีนี้มันคือวันพฤหัสเราสามารถลงได้แค่ตัวนี้อ่าตัวนี้มีการอะไรอ่าตัวนี้มีการแม่นยำเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ อาจจะลงแค่อ่าเอาผ่านเฉยๆอ่าในรอบแรกหรือจะไม่ใช้กุญแจก็ได้ ลงแค่ผ่านเพื่อจะปลดล็อกในชั้นถัดไป อันนี้ก็คือเทคนิคนะ อันนี้ก็คือเทคนิคอย่างหนึ่งคือเราอาจจะต้องการแค่ผ่านเพื่อเลื่อนชั้น ตรงนี้มันก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเราผ่านแล้วก็จริง แต่เราไม่สามารถลงชั้นสองได้ ถ้าค่าพลังไม่ถึงเกณฑ์อ่าถ้าเราไม่ถึง สามพันห้าร้อย เนี่ย เราไม่สามารถลงได้เห็นไหมเนี่ยมันติดลบอยู่เห็นไหมอ่าซึ่งเกณฑ์นี้มันก็จะมีข้อดีอย่างนี้ เราไม่สามารถข้ามดันได้นะครับ อธิบายไว้ก่อน ทีนี้บอสที่มันเกี่ยวกับค่ามานาหรือว่าค่า เอช พี เนี่ย มันมีสองวันก็คือวันอังคาร ก็คือตัวนี้อ่ามันจะมีการ์ดบอสที่เป็นอ่า เอช พี Recovery นะครับ เนี่ยบวก หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เราสามารถใช้การซ้ำอัปเกรดได้ เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นไก่ตัวนึงก็คือวันจันทร์ก็คือตัวผี อันนี้เป็นเพิ่มค่า Max เอช พี อ่า ก็จะเน้นลงวันจันทร์กับอังคารก็ได้อะไรเงี้ย แบบเราอัดเต็มเต็มเหนียวเลยนะครับ ประมาณนี้ ถัดมานะครับก็คือเรื่องของกาชา ซึ่ง ซี พี ที เนี่ยเขาแจกให้อ่าค่อนข้างเยอะนะครับ จะอยู่ที่จดหมายหรือว่าเมล อ่าล่าสุดเนี่ยก็มีแจกมาเพิ่มอีก ห้าสิบ ใบนะครับ เป็น สาม สีเลย ก็คือสีรุ้ง สีทอง สีเงิน ตอนแรกแจกมา ยี่สิบ นะครับ ทุกคนน่าจะได้แหละ เขาแจกมาในช่วง ซี พี ที นะ คำถามคือควรเปิดตู้ไหน อ่า หลายคนสงสัย อ่า เดี๋ยวแบ่งแยกก่อนจะได้ไม่งงนะครับ หลักๆมันก็จะมีตู้ทหารรับจ้างหรือว่าผู้ช่วย แล้วก็จะมีตู้ของพูด อ่า มีสองอย่างเนาะ อันเนี้ยจะใช้ตั๋วทอง อันนี้คือตู้ผู้ช่วยนะครับ หรือทหารรับจ้าง เป็นตู้เลทสองตัวนี้นะ เนี่ยคลิกไปมันจะเป็นเลทก็คือเอมิเลียกับยูระ อ่า เป็นตู้เลทนะ ใช้ตั๋วทอง เริ่มมาข้างบน อันนี้ก็เป็นตู้ raid ของภูตนะครับ ก็คือเฮลกาอ่าแล้วก็จะมี Next Hit นะครับ แล้วก็ซิระนะครับสามตัวนะ เนี่ย raid สามตัว ใช้ตั๋วเงิน อ่ะนี่คือตู้ raid ก่อนนะครับ ถัดมาตู้บนจะเป็นตู้ทหารรับจ้างหรือว่าผู้ช่วยแบบธรรมดา อ่ะขึ้นมาก็จะเป็นเอ่อพูดเห็นไหมใช้ตั๋วเงิน อันนี้ก็ไม่ใช่ตู้ raid แล้วก็จะมีตู้นี้ที่ใช้ตั๋วรุ้งแบบนี้นะครับ ที่เขาแจกมา คือตัวเนี้ยดีอยู่แล้วไม่ต้องคิดมาก มันดีตาม meta ถ้าเป็นตู้เนี้ย มันจะเป็นตู้เอ่อทหารรับจ้างที่เป็น ยู อาร์ ระดับรุ้ง ก็คือสูงกว่า ยู อาร์ ไปอีกนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเทคนิคการอัพ skill อ่ะก็มาดูนะครับ อย่างแรกที่ผมแนะนำเลยเนี่ย หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าในช่วงแรกอ่ะเราควรอัพ skill แค่เอ่อ subclass เดียวไหมหรือว่าผสมได้ไหม จริงๆต้องบอกว่ามันผสม สอง สายก็ได้ สาม สายก็ได้ สี่ สายก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าแต้ม skill เราจะไม่พอ นึกออกไหมในช่วงแรก ฉะนั้นแบบดีที่สุดอ่ะผมแนะนำว่าให้เลือกสายเดียวไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเอ่อรีรีทิ้งได้นะ เนี่ยมันจะใช้เป็น silver อ่าประมาณนี้ แต่จะไม่รีก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนเลย แต่ผมแนะนำว่าให้รีแล้วก็อัพมาให้เต็มให้หมดเลยนะครับ ในสายเดียวไปเลยจะคุ้มกว่านั่นเองเอ่อในช่วง rank หนึ่ง rank สองเนี่ยจะใช้เป็นเม็ดถั่วอ่าเม็ดถั่วแบบนี้ เหมือนอ่าเหมือนเห็บอ่ะเนี่ยมันจะใช้เป็นเม็ดนี้เป็นหลักนะครับ ก็อัพไป พยายามอัพเฉลี่ยกันนะครับ อันไหนที่ยังไม่มีเนี่ยพยายามอัพไปแต้มหนึ่งก่อน เนี่ยไล่อัพไปอย่างเงี้ยทีละหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้มันเกิดอ่า passive หรือว่าพลังแฝงเกิดขึ้น อัพไล่ไปก่อน เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องอัพสุดทุกอันไม่ต้องห่วง แต่ว่าเราจะอัพเอ่อเม็ดที่เอ่อทีละหนึ่งเม็ดก่อนนะครับ อันนี้คือเทคนิคแรกเลยนะอ่าแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับ อันนี้ได้มาจากในไลฟ์เลยมี เอฟ ซี ถามเข้ามา หลายคนก็น่าจะสงสัยว่าเราสามารถปิด skill บาง skill ได้ไหม เพราะว่า mana ไม่พอ ก็ทำได้ มันจะอยู่ตรงด้านบนนะครับ ก็คือทางนี้ Auto Setup กดเข้าไป เนี่ยเราสามารถปิดการทำงานบาง skill ได้ตอนที่ auto แบบกลัว mana ไม่พออะไรเงี้ยก็ปิดได้อ่าอยู่ตรงด้านบนนะครับ อันนี้คือบอกไว้ด้วยเนาะ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของเกมนี้สมมติว่า เอ๊ะ เล่นเมอร์มิโลไปแล้วเบื่อๆใช่ไหม อยากเปลี่ยนก็ reset reset ได้เลย แล้วก็ไปเลือก เพลทัสตา ไฮแลนเดอร์ได้นะครับ มันใช้ item เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่เอาจริงๆอ่ะ ถ้าเราเล่นไปนานๆอ่ะ เราสามารถอัพ หนึ่งถึงสอง สายหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการหาแต้ม skill ก็อยู่ที่ dungeon ครับ เนี่ยอันซ้ายล่างนะดันคอนเวนต์นะครับ อ่าอย่างที่บอกไปตั้ง skill ในช่วง rank หนึ่งกับ rank สองเนี่ยมันจะใช้แค่ เอ่อเม็ดถั่วหรือว่าเห็บเท่านั้น ฉะนั้นจะลงดันวันไหนก็ได้ อ่าไม่ได้ซีเรียส แต่ถ้าเกิดเข้าสู่ rank ที่สาม มันจะใช้สีอื่น ซึ่งมันก็อยู่ระดับสามเหมือนกันเนี่ยมันจะใช้แบบนี้สีอื่น ซึ่งวันที่ฟาร์มดีที่สุดอ่ะคือวันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์อ่ะเราจะเลือกลงอันไหนก็ได้ โอเคไหม อ่าเข้าใจแบบนี้นะครับในช่วงวันแรกๆก็ มันมีกุญแจฟรีอยู่นะครับ จะใช้หมดเลยได้ไหมใช้หมดเลยก็ได้นะ เออใช้หมดเลยก็ได้เพราะว่าเราจะได้ อี พี ด้วยถ้าเราต้องการบู อี พี อ่ะ เราจะใช้หมดเลยก็ได้อ่ามันจะได้ในส่วนของการ์ดด้วย อ่าประมาณนี้แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ต้องรู้นะครับกุญแจเนี่ยตรงนี้มันสามารถซื้อด้วยทองได้ อ่าถ้าจำไม่ผิดมันเหมือนมันจะมีจำกัดนะอย่างนี้มันซื้อเพิ่มได้อีกสองครั้ง อ่าก็ซื้อเพิ่มได้นะกลับมาที่ dungeon ด้านบนที่เพื่อนๆต้องรู้นะด้านซ้ายบน ไอ้ดันเนี้ยมันจะต่างกันเพื่อนๆเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนเผื่อเผื่อพลาดบางคนอาจจะอยากดองกุญแจใช่ไหม ไอ้ dungeon เนี้ยมันไม่ควรดองแต่มันดองได้แหละแต่ก็ไม่ควรดองคือยังไง มันจะมีกุญแจดับหนึ่ง สองและสามนะอ่าเข้าใจอย่างนี้ก่อน กุญแจดับหนึ่งเนี่ยเขาเขียนว่าจะใช้ได้เลเวลหนึ่งถึงสามห้าหมายความว่าถ้าเกิด เพื่อนๆสามหกอ่ะแล้วกุญแจนี้ยังยังคาอยู่อ่ะมันใช้ไม่ได้แล้วนะ เออฉะนั้นดูเลเวลดีๆ เนี่ยสมมติว่าเราใกล้จะขึ้นสามหกแล้วกุญแจเนี้ยควรใช้ให้หมด ก่อน เพราะมันจะเสียเสียฟรีเลยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ระดับยิ่งสูงขึ้นกุญแจที่มันเลเวลไม่ถึงอ่ะมันใช้ไม่ได้ อย่างเราขึ้นสามสิบหกมาใช่ไหมกุญแจก็ต้องเป็นเลเวลสองแล้วเห็นปะ เลเวลหนึ่งใช้ไม่ได้แล้ว อ่ะทีนี้เป็นเจ็ดสิบห้าล่ะเห็นไหมเจ็ดห้าถึงเก้าห้าก็ต้องใช้กุญแจเลเวลสาม ฉะนั้นกุญแจตรงนี้มันไม่ควรดองนะใช้ได้ก็ก็ใช้ไปนะครับ ซื้อเพิ่มไหมซื้อเพิ่มได้เหมือนเดิม ใช้ในส่วนของ เนี่ยเหรียญทองอันนี้น่าจะซื้อได้ยี่สิบเลยนะครับก็ซื้อได้นะถ้าเกิดใครมีทองเยอะ อ่ะเงื่อนไขหรือว่าเทคนิคที่ต้องรู้ก็ประมาณนี้นะครับในเกี่ยวกับ dungeon นะต่อไปท้ายสุดนะครับก็คือเทคนิคการดันค่าพลังหรือว่าการ craft item อ่ะมาที่เมนูก่อนแล้วก็มาที่ craft นะครับ หลักๆเกมนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถทำข้ามขั้นได้เลยเนี่ยเราไม่สามารถไปทำไอ้ขอบม่วงได้เลย หนึ่งเลยคือ เลเวลในการเอ่อในการใส่เนี่ยไม่ถึงแล้วก็ dungeon เราเลยเรายังค่าพลังไม่ถึงก็ไม่สามารถลงได้ ฉะนั้น เกมนี้เนี่ยมันจะเป็นการไต่ไปทีละชิ้นนะครับ ไปทีละชิ้นเลย ซึ่งบางครั้งบางครามันก็อาจจะ drop มาจากบอสก่อน อ่าถ้ามัน drop จากบอสก่อนก็อาจจะไม่ต้อง craft ก็ได้ ในช่วงแรก ยังไม่ต้องโฟกัสในการเลือกสายยกตัวอย่างเช่น เสื้อมันจะมีสามแบบเห็นไหมมันจะมีเอ่อเกราะเบา เอ้ยไม่ใช่ดิมันจะมีเกราะหนัก อะไรหนักอ่ะนี่เกราะหนักแล้วก็ เป็นแบบบางสุดแล้วก็เป็นชุดเบาอ่าเป็นสามสายด้วยกัน มันมีความแตกต่างยังไงก่อนกดไปดูที่เสื้อตรงนี้ข้างล่าง มันจะมี option บอกนะครับ มี option บอกที่มันจะแตกต่างกัน เนี่ยกดดูด้านล่างได้ในอย่างเสื้อนี้มันจะบวก Max เอช พี เห็นไหม สิบเอ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่ว่า crit rate เนี่ยจะลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ได้ข้อเสียกลับมาด้วยนะครับ ก็ดูดีๆ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเหมาะกับนักเวทนะ ไอ้เสื้อบางๆเนี่ย ส่วนเกราะหนักมันก็จะเหมาะกับพวกตัวสายแท้งหรือว่า fighter หรือว่าพวก damage ก็ได้เนี่ย มันได้ crit rate แต่ว่าค่า Max เอช พี ก็จะลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะ มีได้มีเสีย ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ก็คือ การ craft เนี่ยมันต้อง craft บ่อยๆด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีเกรดด้านล่างเห็นป่ะ ถ้าเราสร้างครบจำนวนเนี่ย มันจะได้ระดับ เอ่อ superior ด้วย หรือว่าเกรดที่ดีขึ้น อ่า นี่สำคัญเลย บางทีเพื่อนๆอาจจะมองว่า เอ้ย ก็เรา craft ไปแล้ว ไม่อยากใช้นี้แล้วเงี้ย พอเปลี่ยนไป ก็รู้สึกว่าเราก็ craft เป็นต่อไปเลย จริงๆมันต้อง craft ไปบ่อยเลยแหละ เพราะว่ามันจะได้ระดับตรงนี้ นี่ของ superior ที่มันเป็นเกรดที่ดีขึ้น หรือว่าระดับดาวที่มันสูงขึ้น มันมีระดับดาวด้วยนะครับ เกรด เอ่อ เกรดที่มันก็จะสูงขึ้น อ่า เข้าใจแบบนี้ก่อน ในช่วงแรกอ่ะ จะ craft อ่า ให้ตรงสายหรือไม่ตรงสายก็แล้วแต่ มันอาจจะได้ drop จากบอสมาด้วย ก็ใส่ๆไปก่อนให้ได้ค่า ซี พี เพราะสุดท้ายแล้วต้องเปลี่ยน เราจะไปฟิตอีกทีก็ตอนช่วง แปดสิบ เก้าสิบ นู่น ไม่ต้องรีบคิดเรื่องสาย ใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนนะครับ ในช่วงแรก โอเคเนาะ เอ่อ วิธีการหาก็ดูนี้กดเข้าไป มันก็จะบอกว่าต้องฆ่าบอสอะไรนะครับ เนี่ย มันจะมีวัตถุดิบของบอสนั้น ซึ่งมันจะไล่กันเลย อย่างที่บอกไป เราฟาร์มโดยที่ไม่ใช้กุญแจก็ได้ ไอ้พวกเนี้ย เออ หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ่ะ ถ้าเกิดผมเบื่อแล้วอะ ทำทุกอย่างเสร็จแล้วจะทำอะไรต่อ ผมปล่อยฟาร์ม map ได้ไหม ได้ มันก็ฟาร์ม silver ฟาร์มของขยะอย่างเงี้ยได้ ฟาร์มได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะ ผมมองว่าไปฟาร์ม dungeon ดีกว่านะครับ เนี่ย dungeon พวกเนี้ย ฟาร์มอย่างเงี้ยเลย ก็คือไม่ใช้กุญแจ แล้วก็ไปฟาร์มพวกบูปินมาก็ได้ อ่า มาครับ ของซ้ำๆให้เกรดสูงขึ้นก็ได้ เห็นไหม อ่า มันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้น่าจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้ว เมื่อกี้ผมก็ลืมพูดไป มาที่กระเป๋าเนาะ จะเห็นว่ามันจะมีคลังเนี่ยเต็มค่อนข้างบ่อย หรือว่ากระเป๋าเราเนี่ยเต็มบ่อยเหลือเกิน แล้วคำถามคืออีทองเนี้ยเอาไปทำอะไร อย่างแรกที่สำคัญ ไปเปิดกาชาดีไหม อ่ะ ผมบอกเลยว่าไม่ดีนะ ถ้ามันไม่ได้ตัวที่เราต้องการมันก็สูญเปล่า จริงๆ อันนี้สำคัญสุดก็คือ เอ่อ เพิ่มกระเป๋า เพราะหลังๆอ่ะ กระเป๋า หนึ่งร้อยห้าสิบ ช่อง สองร้อย ช่องก็ไม่พอนะ ใช้เยอะมาก ของขยะหรืออะไรเงี้ยสำคัญสำคัญมันก็เยอะขึ้นนะครับ แต่ต่ำๆผมมองว่าน่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปกำลังดีนะ แต่ยังไม่ต้องเพิ่มในช่วงแรกก็ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆขายได้เนี่ย พวกขยะก็ขาย เนี่ย พวกขยะจริงๆมันขายได้นะ ไม่ได้ใช้ทำอะไรเนี่ย เนี่ยมันจะได้เป็น silver ถ้ารู้สึกว่ามันรกอ่ะ ก็ขายได้นะครับ และสิ่งที่เพื่อนต้องรู้คือมันมีคลังด้วย อ่า บางคนอาจจะมองไม่เห็น คลังมันอยู่นี้ นี่ด้านซ้ายเห็นไหมที่มันเขียนว่าทีมเนี่ย อ่า ทีมสต็อกเนี่ย เดี๋ยวสามารถเอาของใส่เข้าไปได้ครับ มา อ่าเนี่ย เนี่ยจำนวนมันก็ลดลงเห็นปะ อ่าคลังก็คือติดตัวเลย เหมือนเป็นช่องกระเป๋าสำรองก็ได้อ่าเข้าใจอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งคลังเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันเห็นปะ เนี่ยได้ถึงห้าร้อยเลย ก็สามารถเพิ่มได้เนี่ยโดยใช้ทอง พันเก้าร้อย แต่เอาจริงๆอ่ะผมบอกเลยยังไงก็ต้องเพิ่มในส่วนของกระเป๋าแล้วก็คลัง ส่วนต่อไปถ้าเราเพิ่มกระเป๋าและคลังแล้วเนี่ยไอ้ทองเนี้ยควรเอาไปทำอะไรต่อใช่ไหมอ่ะก็จะมีจุดหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือพวก dungeon นั่นแหละ ถ้าเกิดใคร ต้องการรีดประสิทธิภาพในเรื่องของ อี พี หรือว่าฟาร์มการ์ดบอสเนี่ย อ่ามันก็ต้องใช้กุญแจใช่ไหมแล้วมันก็ต้องซื้อกุญแจเพิ่ม อ่าโดยใช้ทอง โอเคไหมอันนี้คือสองอย่างที่ผมมองว่าสำคัญสำหรับทองนะ ก็คือการเปิดคลังเปิดกระเป๋าเพิ่มกับเอาไว้ใช้ซื้อกุญแจเพิ่ม ที่เหลือจะไปทำอย่างอื่นก็ก็แล้วแต่แหละถ้าทองเยอะโอเคไหมในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการกรอกโค้ดนะครับตอนนี้มันจะมีอยู่สี่โค้ดด้วยกันต้องกรอกที่ หน้าเว็บไซต์นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใครเข้าแล้วมันเน่าเนี่ยเอ่อชื่อเซิร์ฟกับตัวละครอาจจะไม่ขึ้นก็รอสักนิดนึงประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินะก็แล้วแต่เน็ตแรงไม่แรงนะครับ จากนั้นก็กรอกโค้ดไป นี่ครับแบบนี้นะกดยืนยัน อ่าเรียบร้อยครับ อ่ะก็ประมาณนี้ผมคิดว่าเทคนิคเอ่อเบื้องต้นเนี่ย ตรงนี้สำหรับวันแรกเลยมันใช้ไปได้ยาวๆจนถึง end game นะครับสำหรับเทคนิคนี้ที่ต้องรู้นะส่วนไหนที่ผมพลาดไปหรือว่า เอ่อไม่ได้บอกในคลิปนี้เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับอาจจะมีเทคนิคที่ผมอาจจะลืมหรือไม่ได้บอกไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับจุ๊บจ้า